สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 7 เดือน 11 กันแล้วนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไร ก็เข้ามาดูกันเลย ครับ สภาพอากาศในวันนี้ก็จะเป็นแดดออกทั้งวันนะครับผม ก็มาดูในเขตจับกันนะครับผม มาที่เขตจับระดับต่ำเลยครับ สภาพอากาศแดดออกก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ มาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ สภาพอากาศแดดออกก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย